สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card ครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับเรามาดูกันว่าช่วงปลายเดือนนี้ชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับเราเรามาดูกันว่า สิบหก กันยายนเนี่ยใครจะเฮงจะปังนะครับผม ดูซิเป็นยังไงบ้าง ชาววันศุกร์นะ ชาววันศุกร์ช่วงเนี้ยถือว่าค่อนข้างดีในทุกเรื่องเลยหนึ่งนะมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่าคนที่ห่างหายกันไปจะได้กลับมาเจอกันถ้ามีขึ้นลงขึ้นศาลหรือมีคดีความหรือโดนเอาเปรียบคุณก็จะได้รับความยุติธรรมและคุณจะชนะคดีด้วยคุณอาจจะคาดหวังสูงสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมมันได้นะคุณเป็นคนที่โดดเด่นมากทำอะไรก็เป็นที่รู้จักแต่ช่วงนี้รักความสนุกโลกส่วนตัวสูงหน่อยมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยหรือรถยนต์ก็เกิดขึ้นได้เกี่ยวกับตัวเลขหรือยอดอะไรบางอย่างรวมทั้งการจัดการเรื่องมรดกและมีไพ่ผู้ชายคนนี้คนที่มีอำนาจนะครับหรือหมายถึงแฟนหรือคนรู้จักหรือเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเป็นพ่อม่ายก็ได้เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้อาจจะเกี่ยวข้องแล้วไพ่ The World นะครับชาววันศุกร์นะอาจจะได้รับโอกาสจากสิทธิพิเศษอะไรจากทางผู้ใหญ่ก็เกิดขึ้นได้ทำอะไรก็จะราบรื่นทำอะไรที่มันมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับผม